สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame กันอีกเช่นเคยนะครับผมเจอกันในรายการพิเศษอีกแล้วนะฮะกับเก๋ารีวิวนั่นเองครับผมวันนี้นะฮะเก๋าของเรา GaoGame ของเราฮะจะไปเสี่ยงดวงครับผมฮะโดยการสั่งฮะหุ่นยนต์จากประเทศจีนมารีวิวดูครับผมกล่องนี้ฮะราคาอยู่ที่350 บาทโดยประมาณครับผมไม่รู้จักเลยนะฮะแต่นะฮะเห็นแล้วนะครับผมเห็นรีวิวก่อนสั่งเนี่ยมันสวยงามมากเหมือนกันฮะแปลงร่างได้2รูปแบบครับผมสีสันถือว่าโอเคเลยทีเดียวก็เลยลองเสี่ยงดวงสั่งมาครับผมวันนี้เรามาดูกันฮะว่ามันจะคุ้มหรือมันจะง้องแงงไม่คุ้มยังไงฮะไปดูกันได้เลยนะฮะตอนแรกฮะดูแพ็กเกจกล่องนะฮะรอบๆนี่คือกล่องฉีกเลยนะ <laughs> โอ้โหขนส่งมาแย่มากครับผมกล่องฉีกกล่องบุบนะครับผมหรือบอกชื่อขบวนการนะครับผมใช้นะฮะ Google แปลเนี่ยประมาณว่า หุ่นยนต์ขบวนการ นักสืบตำรวจอวกาศอะไรประมาณนี้แหละ Nuke Ranger ครับผมประมาณนั้น <laughs> Nuke Ranger มีหลายตัวหลายสีมากวันนี้ลองนะฮะสั่งมาสักตัวหนึ่งก่อนแล้วก็รีวิวดูครับผมไปดูกันได้เลยฮะว่าข้างในจะมีอะไรให้เราบ้างครับผม let's go ครับ โอเคครับผมมาดูข้างในกันได้เลยนะครับผมกับหุ่นฮะนักสืบอวกาศ Nuke Ranger <laughs> นะครับผมข้างในก็จะไม่มีอะไรครับผมมีแต่นะฮะกล่องรองหุ่นยนต์ที่เป็นพลาสติกแบบนี้ครับผมนี่ฮะ ก็กองแกงกองแกงนะฮะก็แต่อย่างว่าแหละฮะ300 บาทจะเอาอะไรมากมายฮะแล้วก็มีคู่มือการประกอบหุ่นยนต์ครับผมประมาณนี้นะฮะเป็นนะฮะขาวดำนะแผ่นเดียวนะฮะประมาณนี้นั่นเองครับผมเรียบร้อยแล้วเรามาดู detail ตัวหุ่นยนต์กันครับผมหุ่นยนต์เนี่ยถือว่า detail สวยมากนะฮะการลงสีเนี่ยโอ้โหเงาวับเหลือเกินครับผมแล้วก็สีดำตัดด้วยสีขาวนะครับผมถือว่า สวยนะฮะแล้วก็สีเหลืองด้วยเรามาดูนะฮะหน้าตาหุ่นยนต์ครับผมโอ้โหนี่ฮะ ขอโฟกัสแป๊บครับผม นี่ฮะก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะสีมันฮะลงได้ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวครับผม เรามาดูนะครับผมส่วนสูงของหุ่นตัวนี้กันก่อนนะครับผมขอ หาไม้บรรทัดก่อนนะฮะสเกล1:100นะครับผม1:100ประมาณนี้นะครับผม จากเท้าถึงนะครับผมหัวไหล่นะครับผม17เซนติเมตรลบนะฮะ ข้างล่างไปประมาณ1เซนนะฮะก็ประมาณนะครับผม16เซนติเมตรนั่นเองครับผมเรามาดูพัสดุไม่ใช่พัสดุสิจะส่งไปไหน <laughs> เรามาดูวัสดุของหุ่น จับดูแล้วเนี่ยโอ้โหผมว่ามัน หนักเลยนะครับผมไม่ใช่แบบพลาสติกกองแกงทั่วไปนะฮะจับดูแล้วถือว่าโอ้โหแข็งแรงใช้ได้เลยครับผม นี่ฮะ ไม่กองไม่แกงนะ นี่ครับผมนี่ฮะโอ้โห ผมว่าแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะในราคา300ครับผมเรามาดูนะครับผมจุดขยับกันต่อครับผมของหุ่นตัวนี้นะฮะ หุ่นนะครับผมเรียกมันว่าอะไรดีฮะ หุ่นยนต์นักรบกระทิงก็ได้เพราะว่าหน้ามันเป็นกระทิงครับผมนี่ครับผม นักสืบอวกาศกระทิง Nuke Ranger เรามาดูส่วนหัวก่อนนะฮะหมุนได้ไหมโอ้โห หัวนี่หมุนได้นะครับผมรอบเลยครับผมนี่ฮะ นี่ฮะนี่ครับผมโอ้โห เรามาดูแขนกันต่อแขนตรงนี้ โอ้โห แน่นมากครับผมไม่ใช่เล่นๆเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะแขนหมุนได้รอบเลยแล้วก็ข้อต่อนี่แบบแน่นมาก โอ้โหดูฮะแก๊กเลยฮะ นอกจากหมุนอย่างนี้แล้วก็สามารถหมุนอย่างนี้ได้ด้วยครับผมนี่ครับผมถอยหลังออกไปก่อนโอ้โห ไม่ธรรมดาซะแล้วดูดิฮะข้อต่อ โอ้โห คุ้มแท้นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นี่ฮะโอ้โหผมว่าซื้อมาตอนแรกว่าจะซื้อมาเล่นๆแล้วผมว่าซื้อมาสะสมดีกว่ามีอีกหลายตัวเลยนะฮะอันนี้แค่ตัวแรกนะครับผมชอบสีดำผมก็เลยลองสีดำดูก่อน เอียงไปทางนี้นี่ฮะ แก๊กแก๊กแก๊กครับผมโอ้ ไม่ธรรมดาซะแล้วมาดูตรงช่วง ข้อศอกดู ลองดูซิข้อศอกหมุนได้ไหม แก๊กอีก นี่ได้ประมาณนี้นะครับผมตั้งฉากได้ประมาณนี้ ถ้าไปข้างหลังล่ะ ไปข้างหลังก็ได้ นี่ได้ประมาณนี้นี่ครับผม โอ้โหข้อต่อไม่ธรรมดานะฮะข้อต่อไม่ธรรมดาจริงๆตรง หมัดทำอะไรได้บ้างหมุนได้ไหมหมัดหมุนไม่ได้นะครับผมยังไงอย่างนั้นนะครับผมมาดูช่วงขา ผมขอแหกขาแบบ180ก่อน นี่ฮะโอ้โห ไม่ธรรมดาซะแล้วไม่ธรรมดาซะแล้ว ถึงจะไม่แก๊กแต่ก็แบบแงกๆอยู่นะแข็งแรงครับผมแข็งแรงฮะ นี่ครับผมด้านข้างดูสิได้ถึงไหน ประมาณนี้ไม่สุดข้างหลังนะครับไม่สุดข้างหลัง มาข้างหน้าล่ะ มาข้างหน้าสุดนี่นะครับผม งอตรงหัวเข่านี่ฮะแก๊กแก๊กแก๊กเลยครับผม จัดท่าได้ประมาณนี้เลยครับผม นี่ฮะนี่ฮะนี่ โอ้โห ผมว่า ไม่ธรรมดาซะแล้วไม่ธรรมดาซะแล้วนี่ฮะกลางได้หลายรูปแบบเหลือเกินนะฮะโอ้โหจัดท่าได้แบบคุ้มเลยสมมตินะจัดท่านะ นี่ อึ๊บจัดท่าได้เท่ดู โอ้ยหมุนตรงนี้ได้ด้วย นี่ฮะ นี่ฮะหมุนได้รอบเลย หมุนตรงนะฮะหัวเข่าได้นอกจากจะพับแล้วยังหมุนได้อีกนะฮะผมโอ้โหนี่ฮะผมว่า จัดท่าได้ฝุดๆเลยอะ นี่ฮะ นี่ เท่ๆเลยนี่โอ้โห ย่า โอ้โห แม่ มันจ้าเสียเหลือเกินหุ่นตัวนี้สรุปนะครับผมข้อต่อดีมากครับผมหุ่นตัวนี้นะฮะแล้วก็ detail สวยครับผมโหจัดท่าได้หลายท่าเหลือเกินครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปอีกสักรอบฮะเดี๋ยวเราไปดูก็มันจะแปลงร่างเป็นอะไรได้ครับผมกับหุ่นตัวนี้นะฮะ Nuke Ranger ครับผมไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาดูการ transform กันนะครับผม หุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะจะสามารถแปลงร่างหรือ transform ได้เป็นรถนั่นเองครับผมเหมือน รถของเรื่อง Transformer อะไรนะฮะรถเขาเรียกว่ารถบรรทุกนั่นเองครับผมมาดูการ transform กันนะครับผมอันดับแรกนะครับผมให้เราถอดนะครับผมส่วนนะฮะกระทิงออกได้เลยครับผมเพราะไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วถอดไปเลยนะครับผมจากนั้นนะครับผม ตรงนี้นะครับผมให้เรานะฮะ นี่ฮะแงะออกมาตรงนี้ฮะด้านหลัง แงะออกมาครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมเพื่อที่จะได้เก็บหมัดเข้าไปครับผมจากนั้นแล้วก็เก็บหมัดเข้าไป นี่ครับผมแล้วตรงนี้กิ๊บล็อกตรงนี้ครับผมกิ๊บล็อกตรงนี้นี่ครับผมมันจะล็อกกับด้านบนตรงนี้พอดีครับผม นี่ครับผมเก็บเข้าไปอันนี้อีกเหมือนเดิมนะครับผมแกะออกมานี่ครับผมแล้วก็เก็บหมัดเข้าไป เก็บแขนเข้าไปทั้งแขนเลยไม่ใช่หมัด นี่ฮะแก๊กแก๊กแก๊กแล้วกิ๊บล็อกมันจะล็อกตรงนี้พอดีนี่ครับผม ได้ส่วนแล้วฮะส่วนมันจะเหมือนรถแล้วใช่ไหมครับผมนี่ฮะจากนั้นครับผม ตรงนี้ครับผมให้หมุนมาอย่างนี้ฮะหมุนมาอย่างนี้หมุนขึ้นนั่นเองนี่ครับผมนี่ให้เอาแขนมาด้านนี้เห็นไหม หมุนขึ้นนะครับผม นี่ครับผมประมาณนี้แล้วให้ดันนะครับผมส่วนนี้ครับผมขึ้นไปครับผม นี่ฮะดันขึ้นไปอย่างนี้เพื่อทำเป็นหน้ารถนี่ครับผม อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ดันขึ้นไปเลย นี่ฮะดันขึ้นไป นี่ครับผมแล้วตรงนี้มันจะมีส่วนล็อกของมันอยู่ครับผมตรงหน้ารถตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ เล็กๆนี่นะฮะ แล้วก็ประกบเลย นี่ครับผม จะได้ส่วนหน้ารถแล้วตรงนี้ครับผมส่วนตรงนี้นะฮะกระจกตรงนี้นะครับผมให้เราดึงขึ้นครับผม ดึงขึ้นอย่างนี้ฮะนี่ครับผม ดึงขึ้นครับผมนี่ยกมันอย่างนี้ครับผม นี่เพื่อทำเป็นส่วนนะฮะ ส่วนกระจกรถนั่นเองครับผมแล้วตรงนี้มันจะมีนะฮะ กิ๊บล็อกของมันอยู่ แล้วก็เก็บ ส่วนทุกอย่างนี่เราก็จะได้ส่วนหน้ารถแล้วนี่ฮะล้อหมุนได้ด้วยจากนั้นครับผมจากนั้นนะฮะมาดูตรงข้างหลังเนี่ยล้อมันจะสลับใช่ไหมครับผมให้เรานะฮะหมุนกลับด้านครับผมนี่ครับผม หมุนกลับด้านขึ้นมานี่ประมาณนี้นะฮะแล้วนะครับผมให้เราหัก ลงมาอย่างนี้ครับผมนี่ครับผมนี่ฮะหักลงมาอย่างนี้เลย หักลงมาอย่างนี้ปุ๊บ เก็บก่อนก็ได้เอามาประกบกันก่อนนี่ครับผม จากนั้นก็หักส่วนนี้ขึ้นไปครับผมตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม นี่เราก็ได้ส่วนรถแล้วนะครับผม transform เป็นรถแล้วนะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องลงหน่อยนะฮะจะได้เห็นชัดๆครับผม โอเค นี่ครับดูใกล้ๆกัน นี่ครับผม ลูกเล่นนะฮะล้อสามารถไถได้ นี่ครับผม และไม่กองแกงนะฮะลืมตรงนี้ปิดด้วยนะฮะปิดด้วย นี่ปิดด้วยลืมนะฮะ ปิดด้วยสมบูรณ์แบบแล้วโอเค มาดู detail นะครับผมนี่ครับผมสวยนะ ว่าไม่ได้นะครับสวยจริงๆ แล้วก็ไถได้ด้วยผมชอบนี่มันไถได้นะดูหน้ารถ นี่ครับผมไม่ใช่เล่นๆแล้วนะฮะตอนแรกว่าจะซื้อมาแบบต่อเล่นๆอันนี้กะจะสะสมจริงจังละ โอ้โห สวยแล้วก็ต่อไม่ยากครับผมเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับผมนี่ฮะไถได้ด้วยนี่ครับผม เดี๋ยวดูอย่างนี้เท่ๆโอเค มาสรุปกันนะฮะราคาประมาณ350 บาทถือว่าคุ้มไหมคุ้มฝุดๆนะครับผมโอ้โห300 บาทนะครับผมวัสดุก็ไม่ใช่ขี้ๆนะฮะพลาสติกไม่ใช่กองแกงนะแข็งโป๊กเลยนะครับแล้วมีน้ำหนักด้วยแล้วก็การ transform นะฮะก็ถือว่าไม่ยุ่งยากข้อต่อนี่ฮะโอ้โหการจัดท่านี้เยอะนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวฮะส่วนมาดูข้อเสียขอติสักหน่อยครับผมนะฮะในเมื่อนะฮะคุณให้หัว ตรงนี้มา หัวสิงโตไอหัวกระทิงมาแล้วทำไมนะฮะ ไม่ทำให้มันแปลงร่างเป็นกระทิงได้ด้วย <laughs> แต่ก็อยากว่า350 บาทคุณจะเอาอะไรมากมายนะครับผม ขอติอีกอย่างไม่มีอาวุธแถมมาให้เลยนะครับผมโอ้โห นอกนั้นดีหมดนะฮะถ้าใครอยากจะซื้อมาเล่นนะฮะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้กับหุ่นตัวนี้นะครับผมกับนักสืบอวกาศ Nuke Ranger นะครับผมวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะฮะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะวันนี้GaoGameไปก่อนนะครับสวัสดีครับ